พี่น้องเอ้ย ขนมจากพะนะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายสิพามากินขนมจากเด้อ ขนมจากนี่ก็ โอ้ยมันคือบ่มีละบาดนี้ห้อยผู้ใดกินหมดแล้วนี่จากข่อย มันจากไปคือซื้อมันบ่ <laughs> พี่น้องมีอยู่มีอยู่ มาซิมเด้อค่ะซิม เดินทางมาจากทาง ภาคตะวันออกพุ่นละตะบองจังหวัดใดบุยายก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ลูกซื้อมาฝาก หอมค่ะ หอมมะพร้าว หลายอยู่เด้อพี่น้องมาเด้อมายามบ้านยายยายสิพากิน หยังคือเอิ้นมันเป็นหยังคือเอิ้นขนมจาก เขาก็สิเฮ็ดมาจากใบจากก็เลยเอิ้นขนมจาก <laughs> บ้านบ้านเฮาเขาห่อข้าวต้มมาจากใบตองขนมคือเอิ้นขนมใบตอง เนาะ อันนี้ขนมจากบ่เฮ็ดมาจากใบจากว่าซั่น <laughs> ก็เลยเอิ้นขนมจาก